ในที่สุดถึงแล้วครับโรบินสัน อ่านะครับถึงโรบินสันแล้วครับ ไม่ ไม่ได้วิ่งมาเป็นเดือนแล้ว เมื่อวานวันเสาร์หยุด หยุดเพราะอะไร ขี้เกียจความขี้เกียจมันเยอะ แล้วอีกอย่างนึงฝนมันทำท่าจะตกด้วยอากาศเย็นก็เลยนอนเลย อาทิตย์นี้วิ่งได้แค่ สี่วัน จันทร์วิ่งอังคารพุธหยุดพุธพฤหัสวิ่งศุกร์วิ่งเสาร์หยุด นี่วันอาทิตย์ครับเพราะว่า พายุเขาเขาบอกว่าสามสี่วัน ไอ้นี้วันนี้ทำท่าจะตกเหมือนกันแต่ มันนอนไม่หลับอ่ะ ก็เลยเออมาวิ่งดีกว่า แต่ แต่มาถึงนา นางานที่วิ่งเนี่ยฝนเสือกหยุดเฉยเลยไอ้นี่ทำท่าจะตกอีกแล้ว ใช่ป่าววะใช่คนปั่นจักรยานคนเมื่อกี้ป่าววะ เออไม่แปลกหรอกปั่นจักรยานอ่ะ อ่า ไม่ได้วิ่งมาเป็นเดือนแล้วนะครับ วันนี้เราวิ่ง เราวิ่งมาแล้วนะครับประมาณ ประมาณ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  ประมาณสิบโลอ่ะ เรากลับไปอีก ประมาณสิบห้าโลวันเนี้ยไอ้นี้ วันนี้ตะคริวไม่มี วิ่งแรกๆเนี่ยตะคริวเริ่มมาแล้วไอ้นี่ก็มาเหมือนกันแต่เราเรารู้สึกได้ว่าเออถ้าวิ่งต่อไปไม่เป็นไร แต่มันเริ่มเตือนละ อ่าทีนี้ เมื่อวานผมสั่งซื้อกระเป๋า ใบละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท กระเป๋าของอไอไอ ยู เอส เอ อเมริกาน่ะ ไอกระเป๋านี้ มันก็คุ้มนะไอเนี่ยสามสิบแปดบาท อ่ามาดูกระเป๋าสามสิบแปดบาทหน่อย แล้วก็ดูหน้าตาคนไทยเอคนไทยด้วยเดิมๆ นี่นะครับ กระเป๋า สามสิบเก้าบาทซื้อมาสองใบ เจ็ดสิบแปดบาท ค่าซองอีก เท่าไหร่วะ สามสิบเจ็ดบาท แปดสิบ แปดสิบ ร้อยสิบห้าบาทนี่แหละ แปดสิบร้อยสิบห้าบาทซื้อมาสองใบให้พี่เล็กอันหนึ่ง ให้พี่เล็กสีเขียว เขียวใบตองอ่ะ โอเคมันก็คุ้มนะ แต่ เวลาวิ่งไปมันเด้งอ่ะ แล้วมันก็คุ้มอ่ะแต่ แต่สำหรับผมนะ ไม่ดูแล้วมัน ส่วนตัวนะกระจอกไปอ่ะ มันแบบว่ากระจอกอ่ะ สำหรับผมนะครับ แล้วพอดีเรา เราผิวดำอย่างนี้ด้วย ถ้าเราใส่เสื้อผ้าดีนะมันจะดูดีหน่อย เออแต่ถ้าเรา ใส่เสื้อผ้า กระจอกอ่ะมันก็ไปกันใหญ่อ่ะเข้าใจไหม เนี่ยดูดิ บ้านนอกบ้านนอกเรารู้ตัวไง เออ นี่ครับโรบินสันนะครับ เราไม่รีบนะครับวันนี้เราว่าง วันนี้วันอาทิตย์หนักไม่ได้ไปส่งนักเรียนนะครับ ไม่รีบไม่รีบ อุ้ยหนังอะไรวะ อุ้ยอันนี้ภาคภาคใหม่เหรอ อะไรวะโคตรขน ทิม มหากาก มหากาก มหากาศเอ่อโคตร โคตรคนทิมมหากาศ อันนี้ภาคสี่ยี่สิบกันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์เออนู่นนู่นนู่นปูอยู่นู่น วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้เฮ้ยวันนี้วันที่หนึ่งแล้วเหรอ เดือนสิบวันที่หนึ่งแล้วเหรอ หวยออกวันนี้เปล่าวะ วันนี้ <coughs> วันที่หนึ่ง เดือนสิบ เวลา เจ็ดโมงสิบแปดนาที เราใส่มันมองไม่เห็นอะช่างแม่นเถอะ สิ้นเดือนแล้วเหรอโอ้โคตรไวเลยกู สิ้นเดือนแล้วเงินเดือนออก ขายเป็นที่ระลึกไว้นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกเดือนนึงมาทีอย่างเงี้ย เราก็เลยถ่ายเป็นที่ระลึกไว้ แต่ถ้า แต่ถ้าว่างอย่างเงี้ย เอออาทิตย์นึงมาครั้งนึงอย่างเงี้ย แต่ไม่หรอกเราวิ่งวันละสิบโลก็พอแล้วเดือนนึงมาทีนึงก็พอแล้ว เราไม่ใช่ นักวิ่งแข่งนี่นะเราวิ่งเพื่อสุขภาพ ให้ร่างกายเราแข็งแรงก็พอ เออ ไอที่วิ่งอ้อมโรบินสันเนี่ยอยากรู้ว่าเออกูทำได้หรือเปล่า เอออนาคตอ่ะ อาจจะไปวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยสี่สิบสองโลอย่างเงี้ย มันจะไหวเหรอ ขนาดเราวิ่งสิบโลอ่ะวิ่งแบบช้าๆเหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วแค่สิบโลเอง แล้วขาดอีกสามสิบสองโลเราจะวิ่งยังไงวะ แต่ไปดูใน YouTube อ่ะ ยายปาอายุหกสิบแล้วแกวิ่งได้เราก็วิ่งได้อะ แต่มันทรมานสุดๆเลยนะดูแล้วอ่ะ โอเค โรบินสันนะครับ ถ่ายเป็นที่ระลึกไว้ สมัยก่อนเนี่ยเราเห็นเราเดินพูดคนเดียวอย่างเงี้ย เขาว่าเราอ่ะเป็นคนบ้า แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าเราเดินถ่ายรูปเขารู้อยู่ว่าเออ เราเป็นคนชอบเล่นเน็ต อะไรนะโลกโซเชียลอะไรนี่แหละ ไอ้นี้ไม่ได้เอาไปลงเฟซนะครับเอาไปลงใน YouTube นะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ไว้ดูตอนแก่ ตอนนี้ยังไม่แก่แล้วครับตอนนี้อายุสี่สิบสองเอง อีกแปดปีนู่นห้าสิบถึงจะแก่ ตอนนี้ยังรู้ว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่ งั้นแค่นี้ละครับอย่าให้เสียเวลา